เมื่อก่อนเราไม่ได้ใช้น้ำก๊อก เราต้องตักน้ำ ผ่าไปใส่ อ้อมเถียงนะครับ ก็จะพางัวนี่ลงมากินน้ำในคลองการปากคลองก็จะเป็นทางที่สัตว์เดินขึ้นได้แล้วก็ขำๆก้อนที่อ่านหนังสือนะครับต้องลงไปอาบน้ำมายั่งในคลอง แล้วขึ้นมายั่ง นะครับปลางขึ้นมายั่งนะครับต้องหิ้วน้ำขึ้นมานั่นคือเมื่อก่อนทุกคน เป็นเจ้าของคือถา นาถา คือทุกคนจะต้องมีเจ้าของถาบ้านเคยนั้นถึงคนที่มีเจ้าถาก็ต้องมาฟัก มารวมมือกันมาพัฒนาว่าให้คลองให้นาถานี้เป็นที่ใช้ช่วยทุกคน
แต่ก่อนแต่เดิมเนี่ยรุ่นบรรพบุรุษผมนะฮะรุ่นโตบันนะทำสวนอยู่ที่ กะหมิงปลูก มะนาวปลูก กล้วย ปลูกผัก เงาะอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็ตัดต่อแพนะครับแล้วก็เอาผลไม้เหล่านี้เนี่ยล่องแพไปขายที่ตลาดมำบัง ขาขึ้นก็เดินขึ้นมาเพราะสมัยนั้นไม่มีถนนก็ใช้น้ำเป็นหลักในการล่องลงไปซึ่งสมัยนั้นเนี่ยน้ำคลองลึกนะครับมันล่องแพได้ก็เลยเกิดเขาเรียกว่าญาติพี่น้องที่ว่าไม่ใช่ทางสายเลือด อยู่ฝั่งสวนที่ควนโดนแล้วก็มีญาติพี่น้องอยู่ที่ซอย17ที่ตำบลพิมาน
ถ้าเรา มองลึกไปถึงเรื่องน้ำจริงๆแล้วเนี่ยมองเราก็เห็นถึงฝน เห็นถึงป่า เห็นถึงคลอง เห็นถึง ทางน้ำไหลผ่าน เห็นถึงคน เห็นถึงชายฝั่ง เห็นถึงชายเลนเห็นถึงทะเลเห็นถึงมหาสมุทรเห็นจนกระทั่งไปจนถึงเกาะแก่งก็ได้ นี่คือน้ำ คนริมคลองอ่ะ ต้องเข้าใจ วิถีคนต้องเข้าใจวิถีคลอง แล้วก็ โยงใยกันเป็นเครือข่าย ของคนอย่างน้อยสามชาย ชายที่หนึ่งคือชายเขา ต้นน้ำ คนที่สองคือคนชายคลอง คนที่สามก็คือคนชายเลน ถ้าสามชายนี้ มาผนวกเข้าด้วยกันน่ะแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของคลองทั้งนิเวศน่ะ มันจะเห็นหมดเลยว่าชายเขาทำอะไรชายคลองทำอะไรชายเลนทำอะไร
รูปแบบการใช้น้ำของคนในพื้นที่ตำบลวังประจันนะ การเกษตรส่วนหนึ่งเป็นฤดูกาลหรอกครับผมช่วงมกรามีนาเมษานี่ครับผมจะใช้เพื่อการเกษตรใช้ผักครัวเรือนก็คือใช้น้ำจากประปาภูเขา จากประปาภูเขานี่คือจะใช้กันตลอดเลยครับผมตั้งปีเลยน้ำก็จะไหลเข้าจากถอ ประปาภูเขาเข้าไปในบ้านก็ เข้าไปในครัวเรือนแบบ คือทำให้คนใช้น้ำในคลองน้อยครับผมช่วงนี้ครับริมลำคลองคือต้นน้ำนี่ส่วนมากก็จะปลูกปาล์มกันทั้งหมดเลยครับผม ซึ่งการเทวจีอุ้มน้ำของปาล์มนี่คือแทบจะไม่มีเลยต้นไม้ที่เราว่าเคยเห็นต้นดาลู่ต้นลาก้มมาต้นไม้ต่างๆนี่เกือบจะหายไปหมดเลยครับผมเลยมาเป็นต้นปาล์มแทนครับ นั่นแหละตอนนี้ก็เหลือมขับเขื่อนครับผม จะทำโครงการของวชมาก็ปีที่3แล้วก็เริ่มขับเคลื่อนให้มีการตระหนักมากขึ้นเริ่มจากการสร้างคนก่อนครับผมให้เขาการรับรู้ก่อนครับการจัดการก็คือได้ประสานกับหน่วยงานต่างๆในการทำฝายแมวเขื่อนต่างๆในห้วยในปันนี้แหละ
สมัยก่อนเขาเราสำรวจไว้แล้ว 9,224 ไร่ วันนี้ผ่านไปอีก 20 ปี มีการสำรวจตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติปี 2562 มาตรา 64 นะครับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาคนที่มีที่ดินทำกิน มีการใช้ประโยชน์ที่ดินทำกินในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ให้อยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติปี 2562 โดยกระบวนการมีการมีส่วนร่วมก็วันนี้เราสำรวจแล้วเสร็จสิ้นคิดเป็นตัวเลขกลมๆประมาณ10,000 ไร่ ลองคิดดูครับ 20 ปี การบุกรุกพื้นที่การทำลายป่าในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติไทยเพิ่มขึ้นแค่800 ไร่ แสดงว่าไอ้สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นคือมันมีปัจจัยที่ทำให้การบุกรุก ทำลายป่าลดลง เพราะฉะนั้นการบุกรุกทำลายป่าลดลง เราก็จะมีป่าที่จะอุ้มน้ำคอยเป็นแหล่งน้ำที่จะซับไว้เพื่อที่จะค่อยๆกระจายสู่ให้กับชุมชนมากขึ้น
บริเวณหรือว่าที่เขาเรียกว่าหาดนะครับที่เกิดขึ้นเป็นสันทรายนะครับมันไม่มีแล้วณปัจจุบันก็เกิดมาจากการที่เรานำเทคโนโลยีหรือว่าเครื่องจักรนะครับมาทำลายสิ่งเหล่านี้ทำให้หาดหรือว่าสันทรายที่เกิดขึ้นนะครับสันดอนอะไรต่างๆมันหายไปซึ่งพื้นที่เหล่านี้มันมีความสำคัญในเรื่องของการรวมกลุ่มของคนที่อยู่ริมน้ำนะครับแต่มันไม่มีนะครับก็กิจกรรมต่างๆก็ต้องหายไปโดยปริยายนะครับลำคลองมีแต่ดินเหนียวกับ หินกรวดนะครับไม่มีทรายถ้าฝนตก1อาทิตย์ติดต่อกันเกิดน้ำหลากแน่นอนคำว่าน้ำหลากนี้ก็ ยาวสุดก็ไม่เกิน3วันนะครับคนในอดีตสอนเราไว้ดีแล้วนะครับในอดีตเขาจะสร้างบ้านที่มีใต้ถุนนะครับเพราะว่าบ้านที่มีใต้ถุนนั้นจะ หนีน้ำได้นะครับพอเวลาน้ำหลากเราก็อยู่บนบ้านนะครับเราก็ไม่เดือดร้อนนะครับมาปัจจุบันนะครับเราก็สร้างบ้านที่อยู่ติดกับพื้นนะครับมีการถมที่การถมที่ต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งกีดขวางการไหลของน้ำทำให้เกิดปัญหาความเดือดร้อนครับ
บางทีสิ่งกีดขวางในคลองนี้อาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้กับเรานะครับมันสามารถชะลอในการไหลของน้ำได้บางทีสิ่งกีดขวางมันก็เป็นที่สะสมของสัตว์น้ำก็ได้บางทีเราไม่จำเป็นต้องไล่เร็วเพราะว่าระดับน้ำเมื่อสูงขึ้นรากของต้นไม้นะไม่จำเป็นต้องไปหาไกลนะครับมันหากันง่ายๆนี่การกัดเสาะมันเป็นธรรมชาติกัดเสาะตรงนี้มันก็ สักพักปีสองปีมันก็ทับถมขึ้นมาบางทีเราเอาวัตถุที่มันไม่ใช่อยู่ในพื้นที่ของเราไม่ใช่คลองไม่นะบางทีเอาหินขึ้นมาบางทีเอาตาข่ายบางทีเอาหลายๆสิ่งแต่ว่ามันมาจากที่อื่นเพื่อหวังดีกับคนที่นี้แล้วก็มันไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการของเรามากมายอะไรเนาะสำคัญเนาะการใช้ประโยชน์ริมคลองคนต้องลงคลองได้ถ้าสามารถลงคลองได้วิถีชีวิตมันก็ลบมาเหมือนเดิม
ทีนี้พอปลายน้ำเนี่ยมันจะมีปัญหา3ระดับ ระดับหนึ่งก็คือน้ำไม่พอใช้อ่ะ พอน้ำไม่พอใช้เนี่ยมันเกิดน้ำอะไรอ่ะเกิดน้ำเสีย พอเกิดน้ำเสียแล้วเนี่ย วิถีชีวิตของคนนี่เปลี่ยนไปหมดเลยแต่วันนี้มีปิดอยู่2ประเด็นประเด็นแรกก็คือห้วยไม่มีน้ำแล้วก็น้ำในคลองที่ว่ามีน้อยอยู่แล้วเนี่ยน้ำทะเลมันหนุนแล้วก็ สิ่งที่ปนมาก็คือน้ำเสียจากที่มันทำได้ทุกอย่างเนี่ยมันกลับไม่ได้สักอย่างนึงเลยปลายน้ำนี่ห้วยมีเยอะ แต่ถามว่าห้วยมีเยอะแล้วเนี่ยมันมีแต่ชื่ออย่างเดียว มันไม่มีน้ำแล้วในห้วยเนี่ยคนปลายน้ำไอ้อำเภอเมืองเนี่ยมันต้องจัดการน้ำเองด้วย
พอประปาหยุดปุ๊บที่บ้านเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยถ้วยจานวางกองระเนระนาดรอน้ำมาเสื้อผ้าไม่ได้ซักแม่โน่นนี่ก็เลยมองว่า ทำไมปัญหาของน้ำในคนใช้น้ำประปาอย่างพี่เนี่ยมันถึงมีปัญหาเยอะแยะขนาดนี้พอเราลงพื้นที่เรามีความรู้สึกเฮ้ย น้ำที่มันมีปัญหานี่คือมันมาจากต้นน้ำมันไม่ใช่มาจากปลายน้ำนะน้ำมันทำให้น้ำไม่พอก็เลยเข้าไปเรียนรู้อย่างจริงจัง
ช่วงไม่ใช่ฤดูน้ำหลากเนาะน้ำจริงๆเราจะมีอยู่เขประมาณ1.7 ล้าน 1.8 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ว่าพอถึงฤดูแล้งน้ำที่ต้องใช้ ที่เขาใช้ตามถอข้าวท่วนข้าวครัวเรือนข้าวประบ้าม ผูกเขาประมาณ4 ล้าน ซึ่งที่นี้ แต่ท่วนที่เรือนั้นที่4 ล้านนี้ได้มาจากไหน เมื่อเรามีต้นน้ำเขตช่องลานในอีกช่องลานเราทำหรือ เจาะบ่อในคลอง เนาะเจาะบ่อในคลองนี้เครื่องสูบน้ำขนาด1 นิ้วมอเตอร์1 นิ้ว140 วัตต์ด้วยมันจะต้องมี140 วาบ่อที่อยู่ในคลอง เพื่อดึงน้ำจากก้นคลองนั้น ขึ้นไปใช้กับส่วนเขาแต่ว่าเราก็เข้าไปพบนายกอบจ. เพื่อคุยกันเรื่องว่าเราทำผือเรื่องของการจัดการน้ำนี้ให้ได้ใช้กันอย่างทั่วถึง ก็เลยนำเสนอว่าเราอีตั้งสภาผู้ใช้น้ำ ที่ออกมารูปแบบปันปรีที่ให้ใช้ปันปรี นายกก็รับทันทีเลยและกระทั่งเจ้าหน้าที่ด้านสิ่งแวดล้อมก็แค่ว่าให้ไปเลระเบียบให้ไปคุยกับโบเรานี่แหละว่าจะออกระเบียบพันผือกฎหมายพันผือสภาจะออกมารูปแบบไหน
นี่แหละฮะองค์ความรู้ก้อนใหญ่อยู่ที่นี่เขาอยู่กับน้ำเขาอยู่ทั้งชีวิตที่นี่ไม่ใช่ให้ส่วนกลางมาคิดแทนเขาไม่ใช่นะครับคุณเอาความสำเร็จที่อื่นมาทำที่นี่ไม่ได้มันบริบทมันแตกต่างกันคุณต้องเอาบริบทที่นี่คิดที่นี่ทำที่นี่วิจัยที่นี่ตอบโจทย์ที่นี่
ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้ร่วมถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยทำให้เวลาการแก้ปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยแทนที่เราจะแก้ปัญหาหนึ่งเรื่องจะกลายเป็นสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมา10 เรื่องโดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ
แต่ตราบใดที่ว่าการจัดการเรื่องนี้ไม่ขจัดเรื่องของสารเคมีไม่ขจัดเรื่องฝุ่นปะปนสิ่งปะปนมันในน้ำอย่าเรียกกันว่าน้ำคือชีวิต